อ่อนแอยังวะอ่อนแอจริงๆเลยเพื่อนกูอ้าวมีทางใหม่
ไอ้โจอย่าเพื่อนอย่า เจ็บนี้รถปู
เริ่มเลยไหมโอ้ยพี่พี่เป็นตากล้องที่เท่ที่สุดในโลกแล้วพี่
อ๋อมันเอา
ข้าวพอเหรอ
หาเลขไอ้เหี้ย
แม่งทำไมมึงทำแค่ชั้นเดียวอ่ะตามกูใหม่
มัน
ตอนนั้นเดี๋ยวตัดเท่านั้น
หนึ่งสองสาม
ต้องการไอ้เหี้ย
เห็นตูจริง
อันนี้คลิปนี้จะไม่มีคำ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 เออไม่มีเดี๋ยวตืดตืดตืดเอง
คำหยาบ ไปครับ
เฮ้ยเริ่มแบบนี้เลยเออให้มันเห็นเปิดเลยไอ้จัดเปิดแม่งเลยเฮีย
เปิดเลยไหม
อุ้ยเหี้ยแม่งแรงจังวะ
เปิดคลิกสักทีเฮีย
เด็กดูเด็กดูเยอะก่อไฟครับ
อยู่ดีก็รักโลกขึ้นมาไอ้เฮีย
ไม่ถอดหมวกกันน็อกว่าไอ้เชี่ย
เฮ้ยกูชอบ กลัวอะไร
เริ่มไหมนะหนึ่ง
เฮียจัด
โอ้ยไอ้เฮีย
ไอ้เหี้ย
แต่ไอ
ไหน
สวัสดีครับพบกับพวกเรา channel ตันต้นเราอยู่ในรายการท่อง เที่ยวมั่วทั่วไทยใช่ไหมอ่ะแล้ววันนี้เราจะมาเที่ยวเขากันนะครับเพราะว่าวันนี้เราอยากจะปีนเขาเป็นสิ่งที่ดีงามครับ
แล้วมึงจะเอาหน้าเข้ากล้องทำเฮียเลย
ต้องใช้ความแข็งแรงคุณเป็นนักวิ่งหรือเปล่า
โอ้ผมวิ่งมากเลยผมวิ่งเลย
ตรงนู้นเลยพี่วิ่งไปหนึ่งสองสามไป มากลับมา
คืนนี้พวกมึงจะได้รอยสักรอยมือเดี๋ยวกูทำให้
เหี้ยแล้วมึงจะ
เป็นอะไรอ่ะ
เอาเหล็กลนไฟเหี้ยเหี้ย
สะบัดมือไอ้เหี้ย
ตอนนี้ก็ขอขอติดต่อเจ้าหน้าที่แป๊บนึงนะครับให้เขารับเราไปเพื่อขึ้นเขานะครับ
บุหรี่อ่ะ ตอนเด็กกูไม่รู้ไงเด็กมากเลยปสาม กูกดเข้าไปปั๊บ
เดี๋ยวเรารอไปเลยครับ ครับ
ปั๊บแล้วก็ต้องเอาเหล็กเชื่อม
นี่ นี่ เอาผมเออ
ไอ้ปา ไอ้ปา
เฮ้ยเป็นเหี้ยอะไรสัตว์
เฮ้ย
มันพลิกจะ
เฮ้ย
กูขอได้ยินคำตอบที่แบบ
เออ เออไอ้เหี้ยกูเริ่มไม่ไหวแล้วไอ้สัตว์
กูฟังแล้วภาคภูมิใจ
การเดินถอยหลังไม่ใช่เป็นสิ่งที่แย่เรา
แค่เดินผิดซอย
ไม่ใช่มึงเบี้ยนผิด
มึงอ่ะเล่นมั่วอ่ะเอลองเล่นดิ
อ่าอะไรอีกแล้ว
โอ
ชงมาไอ้เหี้ยอ่า
้ ไม่ธรรมดามุกมึงเนี่ย
มัน
ยังไม่ได้เล่น
เนี่ยนะครับเรียนจบบัญชีนะครับจบไปจะทำงานเกี่ยวกับศาลไม่ใช่เกี่ยวกับไอ้พวกกฎหมายอะไรนะเป็นคนขายศาลพระภูมิ
แกงกะหรี่
ไอ้เหี้ยเมื่อกี้มีกอเอฟเฟกต์มาให้ด้วยเมื่อกี้
เมื่อก่อนมันดีนะแต่ว่าตอนเราคบกันใหม่ๆเริ่มต้นต้นเริ่ม
ไม่ไม่มึงรู้ไหมทำไมมันถึงทำกับมึงอย่างนั้น
อะไรนะ
โอ้จุบด้วย
เราจะเริ่มเดินทางมาแล้วไปไปขึ้นเดินทางดีกว่าทุกคน
ถ่ายอินเสิร์ต
ในเสือเท่ด้วยถ่ายครับ insert ไง insert ไม่ได้อะ ให้กวาดใช่ไหม
เออเออเออต้องการเฮียอะไร
มึงบอกให้กวาดไง
ตอนนี้นะครับก็คือว่าที่จริงเมื่อกี้เขามารับเราแล้วเดี๋ยวเขาจะนำทางเราไปแต่เราไม่ต้องการแบบนั้นครับผมเราบอกเขาว่าเราจำทางได้ทั้งทั้งที่เราจำทางไม่ได้เราจะไปคำคำทางกัน
เดี๋ยวขับไปก็คำไปครับ
ใช้มือคำพื้นทะเลาะหมดไอ้เหี้ย
มึงตาบอดเลยสัตว์
รสชาติหอมอร่อย
ไอ้เหี้ยรสชาติหอมอร่อย
โอ้ย
เดี๋ยวจะให้เจไปลองกินด้านบน
รสชาติหอม
อร่อยแน่นอนครับผม
ก๊อต
ผมเกิดมาเป็นคนไม่ดีแต่ผมเป็นคนชอบดู
ไอ้ก้อน
เดี๋ยวกูนำเองกูเคยมาส่งของ
ส่งของพ่อมึงอ่ะ ตากล้องถือน้ำครับ
ตากล้องถือน้ำครับผมผู้ชายส่งน้ำผู้ชายส่งน้ำ
ไปเรื่อยๆครับกำลังไปเรื่อยๆอะไรจะขอลิโพครับขอลิโพ
สปอนเซอร์เรา
อ้าวนี่ก็เลย
สปอนเซอร์เราร้านอะไร
ร้านคนครับอ้าวมีพี่ดูอยู่หรือเปล่า ขอดูนะ คลิปนี้ต้องมีคนดูถึงพันคนนะครับไม่ถึงหรอกไอ้สัตว์แน่จริงมึงก็ทำให้ถึงพันคนดิ
ผมพาไปตีกะหรี่ที่ใจเลย
กูถ่ายให้ดูเลยกูให้ดูแล้วนะ ระดมทุนเราก่อนอื่นครับกูต้องการซื้อกล้อง
ตีกะหรี่ก่อน
อ๋อตีกะหรี่ก่อนนะ
เฮ้ยรถนายเป็นไรอ่ะ อ๋อมึงบิดได้ไง
อ๋อ เอ้าไอ้เหี้ยมาผิดทางเนี่ย
ก็บอกให้ทางตรง
มีที่พักก่อนเนี่ย คือสุดเทพอ่ะทำไมจะขึ้นเขาทีมันลำบากขนาดนี้เลยเหรอวะ หาทางจำไม่ได้ไอ้เหี้ย ไปเลยอ่ะ โอ้ยเหี้ย โอ้พี่เดินมาคนเดียวเหรอพี่
รถมันขึ้นไม่ไหวพี่
โอ้ยโอ้ยเหี้ยไอ้สัสโอ้ยโอ้ยโอ้ยไอ้ไอ้ ไอ้เหี้ยดึงเด้ง
ใครใคร
ฮะมันจะไหม
ใครจะลงวะไอ้สัตว์บอกกูดิไอ้เหี้ย
เหี้ย
ลงตรงนู้น
นี่ยังไม่ขึ้นเขาดิกูไปซะแล้วเหี้ยไม่โกศักยภาพศักยภาพอะไรของมึงวะเนี่ยให้กูกอดขวดน้ำเป็นลูกเลยเหี้ยนะครับเราก็เดินต่อไปเรื่อยๆรถก็ไปไม่รอดแล้วเลยต้องขึ้นกัน
มาคนเดียวอ่ะพี่มาคนเดียวเหรอ
โอ้ยพูดเหมือนกูเลยนี่เหมือนกูรู้ชะตากรรมเลยว่ากูจะโดนทิ้งอ่ะ โชคดีนะพี่สงบดีเหมือนกันนะครับ น่าเดินอย่างนี้ไปตลอดเลยนะ ที่สุดยอดอะไรขนาดนี้ถ้าคุณได้ลองเข้ามาสักทีหนึ่งนะครับ จะรู้เลยว่ามันเหนื่อยมากขนาดไหนที่เดินถือขวดน้ำคนเดียว
มาผิดทาง
อีกแล้วอ่ะ
อีกแล้ว
คลิปนี้จะกลายเป็นคลิปหลงทางนะไอ้สัตว์ มั่วหมดแล้วตอนนี้จะถึงไหมครับตอนนี้ ร้อยเปอร์เซ็นต์นี่คือถึง ไอ้เหี้ยเอาเอาสรุปทางไหนทางนี้ใช่ไหม ไป ทางไหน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  ครับเราก็จะขึ้นไปเรื่อยๆครับไม่รู้จะพูดยังไงกับพวกเขาครับลงมาหลายวันแล้วครับนี่ยังหาทางออกไม่ได้เลยตัดไปเลยไหม ตัดไปเลยก็ได้ อ๋อวิ่งขึ้นเลย ไอ้เหี้ยลำบากมึงเนาะ พ่อหมาจำเริญ
กูหลงสองรอบไอ้เหี้ย
มึงจะเอาตลกไปถึงไหนไอ้สัตว์มึงเอาคอนเทนต์เหรอ
กลัวคอนเทนต์จริงกูไม่ตั้งใจหลงหรอก
ไอ้ก๊อตชิบหายแล้ว
ไปอ่ะ step ต่อไปเพื่อน
ก็บนนู้น
แบกของขึ้นเขา
แล้วนี่หมวกนี่เอา
ทางไหนที่จะขึ้น
ทานทาน
ทางไหนครับ ผมเป็นพระคัน
ตากล้อง หยุดก็เด็ด
อายุ กาเด็ดคนวันโนสุขังพลังขึ้นเตา
ยุวันโน พ่อมึงรับไป
I don't need the water
ระหว่างมาม่ากับไอ้นี้กูเอามาม่ามึงเอาไอ้นี้
สัตว์โอเคครับเราจะขึ้นทางนี้ครับ
ก๊อต
จริงเหรอ
ไอ้ตั้มโชว์ลื่นเหมือนวันนั้นโชว์
เจอลื่นเจอลื่น
อันนี้ไม่ลื่นอันนี้
เหนื่อยเหรอกูก็เหนื่อยเหมือนกันแล้วเพื่อนแบกกูด้วย กูจะเหนื่อยเหมือนเดิมไหมเนี่ย
หมดเลยไหมของนี่
กูจะตายเหมือนเดิมไหมเนี่ย ครับผมผมเริ่มไม่โอเคแล้ว โอ้
ผมอยากรู้ครับตอนตัดยางรู้สึกไงครับ
รู้สึกว่ามีกล้ามขาเพิ่มขึ้นมาอีก เหรอวะ
ใช่มึงจำทางได้
มีคนเกือบร้องอ่ะเมื่อกี้
ใครเหรอ
รถกู มึงอ่ะไม่ save รถกูเลยไอ้เหี้ยขับอย่างเดียว
เอ้านักผจญภัย
พอโจรไปพ่อมึงรถคนอื่น
อ่อนแอยังวะ อ่อนแอจริงๆเลยเพื่อนกู
ยอม
รถโรงพยาบาลรีบมาหากูเลย
โทรพิกเดี๋ยวเราเรากินเสร็จถ้าเราไม่อิ่มตอนคืนนะเราสั่งฟู้ดแพนด้ามาให้เขาก็ได้
โอ้เขาได้กล้ามแน่วันนี้
ส่ง location ไปน้องๆไปไหนต่อนี่ขึ้นเลยครับพี่
ขึ้นมาเลยพี่ขึ้นมาเลย
ขึ้นมาเลยครับพี่
สงสารเพื่อนบรรดา
channel นี้การนิมิตมาเที่ยวนะครับฝากถึงพี่การนะครับถ้าว่าพี่การดูคลิปนี้นะให้พี่การลงมาดูครับ
ไม่ต้องมาพี่ ไม่ต้องมาพี่สงสารผมไม่ไหวไม่เลยพี่ก็ไม่ดูหรอกเราไม่ไม่หรอก
เขาพูดอะไร
ไม่รู้อะไรกัน
พี่เขาไม่รู้หรอกเขาพูดอะไร
หมดกำลังก็จบแล้วเพื่อนจบชีวิตที่โรงพยาบาลแน่มึง ห้าคน
ครีเอทีฟที่โรงพยาบาล
ไปนั่งโบ๊ะบ้านในโรงพยาบาลเลยสัตว์คนพยาบาลเดินมาไว้พุทธปัจจุบันแห่ไว้พุทธปัจจุบันแห่ ปามปาม
กูเห็นตูดใช่ไหม
พยาบาลหนึ่งกับมาเรียกหมอใหญ่เลยมาให้เตียงนี้รีบกลับดีกว่า
โอ้ยเซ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 อย่างนี้กูจะไม่เหมือนตอนนั้นแล้วเว้ยกูจะมากกว่านั้นอีก จะตายแล้ว
ไอ้ชาย
ช่วยกูด้วย
ทำไม
คนไม่ออกกำลังกายก็อย่างเงี้ยต้องออกกำลังกายบ่อยๆแล้วกู ใครบอกว่าขึ้นเขานี่มันง่ายนะครับกูขอให้พวกมึงลองมาขึ้นดูแล้วมึงมึงเหนื่อยเหมือนกูพวกมึงจะต้องไปนอนโรงพยาบาลพร้อมกับกู กูจะไม่เหมือนตอนนั้นแล้วเว้ย
เป็นยังไง
ไอ้ที่วันนั้นเกือบตาย
วันนี้
เกือบตายเหมือนกัน เราใกล้ถึงแล้วใกล้ถึงแล้วใกล้ถึงแล้วยี่ต้องเซ็งมันพอถึงขั้นบันไดสุดท้ายเท่านั้นแหละกูตาย นี่ ถึงแล้วไอ้สัส รู้สึกดีใจมากเลย ไม่ไหวแล้ว
ใส่เสื้อมากันร้อน ไอสัตว์ตอนนี้ร้อนแทนแล้ว
จ้า
ถึงแล้วพี่
ถึงแล้วครับผม
โอ้ ถึงมาเลย สวัสดีพี่
มึงไม่มีใครได้ยินหรอกเพราะว่า
หันมาดูกู
อันนึง
อ้าวเหมือนสนิทกันเลย
เหม็น
จานบิน
โอ้ยเหี้ย
จานนี้อะไรป่านี้
ตายเดี๋ยว
ไม่ผมยังไม่ตายผมยังหายใจได้แต่เกือบทรมาน
ผมว่าคำว่าหายเหนื่อย
หายเหนื่อยจริงเหรอครับ
หายเหนื่อยจริงหันไปดูวิว
เดี๋ยวเราจะเก็บ insert ที่อยู่บนเกาะเอ้ยไม่ใช่เกาะที่อยู่บนเขาเนี่ยครับ ไปดู insert สวยๆงามเห็นแต่ปลากูเลยแบบ
ไม่น่ารอด
รู้ไหมการเดินเขาในแต่ละครั้งเราต้องใช้ความพยายามแล้วดูสิครับเราขึ้นมาเราเหนื่อยเป็นตลอดตลอดทาง
ลิ้นเป็นเหี้ยอะไร
มึงเป็นมือกล้องที่ ไม่ดี
งั้นกูไม่ถ่ายนะ
อ้าว
ดูจาก
เป็นมุมที่ไม่สูงที่สุดของจังหวัดสตูลแต่มันเป็นมุมที่ดูแล้วอิ่มที่สุดจังหวัดสตูล
มึงไม่ได้กินเนี่ยอิ่มยังไง
บนอะไรละกรรมนี่
ฉันรักเธอ
กูให้บ่นไม่ได้ร้องเพลง
แต่เขาจะมาไลฟ์สดสองสามทุ่มเอง
อ๋อ
ให้เขาได้ใช้พื้นที่ตรงนี้ก่อน
ได้ครับ
ได้ครับ
ยินดีครับ
แล้ว
พอดีแล้วครับบอกเขาขอไลฟ์สดด้วยครับบ๊ายบาย
ตอนนี้นั่งไม่ตอนนี้นั่งนั่งไปก่อนเขาเขายังไม่มา
จำไว้
มึงตีกูกูทำไมเอาไปยีเลยกูทำไมอ่ะ
เดี๋ยวนะ
เปิดเหี้ย
ได้ครับ
ไอ้เหี้ยฟุตเทจอันดับหนึ่ง
อีกมือหนึ่งอ่ะ
ขาด
เขาเป็นลูกของ
มึงเป็นเกย์อ่ะ
เดี๋ยวหลังจากนี้นะครับทุกคนเราจะมาทำอะไรกินกันแล้วก็อะไร
มีเหล้าไหมกินเหล้าสูบบุหรี่
ไม่มี
ทำไมไม่มี
ทำไมครับ
อยากกิน
โอ้ยเหี้ยพ่อมึงดีใจนี่นะจังหวัดสตูลเขาโต๊ะอมนู่นดูป้ายจุดชม
อะไรครับ
โต๊ะอม
เอออมอะไรอมอะไร
อมโต๊ะเขา
ตอนนี้ไม่รู้จะถ่ายแล้วตอนนี้
อันนี้คือพักหายเนี่ย
ตอนนี้
ไอ้พักก็ครึ่งนึงเอาจริงๆนะกูกูก็ปีนเขาเนี่ยเป็นว่าเล่นเหมือนกันตื่นเช้ามาปุ๊บขับรถมาที่นี่กูก็ปีนขึ้นปีนลงปีนขึ้นปีนลง
แล้วทำไมมึงยังเหนื่อย
อ๋อเพราะว่าก่อนหน้านั้นกูก็ไปเติมเติมจนแบบขอบตาดำเลย
อืมไอ้เหี้ยเล่นยาสัตว์
ไม่ใช่ไปถึงว่าเติมถ่านเนี่ยป้ายตา
อ๋อมาแล้วโดนดำ
ว้าวสวัสดีครับหนึ่งสองสามแล้วบอกกูนะมึงนับก่อน จะได้อัดตรงๆ อ่ะเริ่มยังไงสัตว์
เอาไม่บอกว่า
โอเคตอนนี้นะครับพวกเราก็ได้เปลี่ยนสถานที่เที่ยวเราเปลี่ยนมาที่
เอาเร็ว
ควนโต๊ะอมนะครับ
อมอะไรครับ
อมไข่มึงมั้งไงครับ
ไอ้เหี้ยอมไข่เลยเหรอมาถอนจริงฮะ
ไอ้นี่เป็นสถานที่เที่ยวของเมืองสตูลอีกแห่งนึงเที่ยวมากครับผมผมบอกเลยว่าวิวบรรยากาศเย็นสบายมากตอนนี้
insert ขึ้นมา insert ขึ้นมา เขากำลังถ่ายอยู่
บรรยากาศวิวตอนนี้ลองดูได้เลยครับ ไม่ต้องก็ได้ใช่เดี๋ยวมึงก็ไปใส่
<laughs> อ๋อเหรอ
บรรยากาศมันก็จะเป็นประมาณนี้นะครับแล้วตัดภาพไปที่สามตัวที่นั่งเล่นกันอยู่ครับผมไปเลย
ตรงนั้นที่เราไม่ยุ่งกับเธอก็เพราะงี้แหละ
ต้องเจอจะเสี่ยงชีวิตตึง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 
มา ว้าวมาแล้วครับ เอาแล้วครับเอา กรุณาบอกบรรยากาศวันนี้เป็นยังไงบ้างครับ
อากาศดีนะ
น้องคนนี้เขามาในรูปแบบ
เฮ้ยไปถ่ายไม่
การเปิดทางไกลครับผม
ไม่สวยพอไม่ถ่าย
ว้า เจ็บ
ก็โอเคไหมไม่สวย
ไม่สวยโอเค
อะไรก็ได้
ชอบคนตรงๆแบบมึงว่ะเราก็จะมา
โอ้ยคัน
กินตอนคืนเขาแล้วก็เราคันตรงนี้
กูอยากได้ยอดวิวจูอยากได้ยอดวิว
ถอดเสื้อ
จูอย่าเพื่อนอย่า
บอกบอกว่าตอน
รอเบิงอยู่แน่
รอเบิงอยู่อ่ะ
รอเบิงอยู่น้ำแน่
เราก็จะรอเบิงอยู่นั่นแน่
ห่วย
ห่วยพ่อเมื่อไอ้สัส
สองกล้องเลย
ขอโทษ
สองกล้องเลยเนี่ย
ฟาร์มหมูฟาร์มไก่เห็นหน้าเธอแล้วเป็นฟาร์มรัก แคบหมูแคบหมูแคบหมีแคบลูกจะมาดูหน่อย
ไอ้เหี้ยพ่อมึง
จีบมิจีบแบบนี้ hardcore พอไหม
hardcore ต้องทำอย่างนี้ป่ะ
ถ้ามีแฟนยังครับ
ไอ้เหี้ย
จูจูลองโชว์นิดนึงโชว์นิดนึงกูจะทำตอนเปิดคลิปเปิดคลิปทำว่ามึงกำลังถอดแล้วโดดกูตัดเลย
ไม่ใช่
แต่มึงถอดได้หมดก็ได้
ไม่เซ็นเว้ยเร็วเร็วเร็วไม่ถ่ายมึงแล้วคลิปยาวไอ้สัตว์
ตั้งกล้องนิ่งๆ
สวัสดีครับ อืมขอบคุณเจ็บไอ้สัส
เสมือนท้องฟ้า
วิปริตแปรปรวนทันใด อังดอพี่ทำอะไรพี่พี่ครับทำอะไร แย่มึงอ่ะแย่ เอาเอาเอาไกลล่างเหรอเนี่ยไกลล่างเหรอ
รองเท้ากูให้
ไม่รู้ถามกูรองเท้าให้ ยินดีด้วยเพื่อน นาบัดนี่พวกเราจะอยู่กันสุดท้ายเอาไม่เอามึงอยู่ดี
แง่
ถ่ายกล้อง รอบนี้ขอขออีกทีขออีกทีมามึงก็เป็นตัวจ็อกเกอร์ในใน
โจโจ
รอบนี้กูขอดิรอบนี้กูขอเป็นผู้กำกับเอง
เขินเลยล่องตูดเขิน
ช่วยเจหน่อยช่วยเจหน่อย ช่วยเจจุดไฟหน่อย
นี่ขนาดกูไม่จุดควันควันยังขึ้นอ่ะ
ควันยังขึ้นเลยมึงดู
อืม
เจธาตุไฟเจธาตุไฟ
นี่เราทำอะไรครับ
เรามา แล้วเราก็จับ ตอนนี้เรามาถึงขั้นตอนการทำอาหารแล้วครับแล้วเราก็สว่างมากหน้าผมไม่รู้ดำขนาดไหน ถ่ายอะไรมาก กูยังไม่ได้เตรียมตัวเลย
รู้สึกไงบ้างมันทำอะไรอยู่ครับอ้าวนี่มึงคุยกับกูอยู่ปะเนี่ย
เอาครับตอนนี้ผมก็กำลังจุดไฟไฟก็จะได้แล้วแหละแต่ว่าเราคือรอให้มันติดฐานด้านล่าง ให้เรียบร้อยอ่ะ ไล่ยุงด้วยครับไล่ยุงด้วย
โอ้มึงไล่พวกกูด้วยมั้งเนี่ยตอนเนี้ย
เอาละครับตอนนี้เรามาถึงขั้นตอนการปรุง
น้องไอน้องไอ
อาหารแล้วก็ต้องอายเป็น
ปุ๊บ
มึงให้กูกินทำ
แล้วลิ้นมึงเป็นเหี้ยอะไร
เรามาอยู่ขั้นตอนการหมักไก่นะครับซื้อมาจากแมคโครสดๆร้อนๆเลยนะไก่นี่ไหมครับมันน่ากินขนาดไหน
ซื้อมาตอนเช้า
ไหนลองกินโชว์ครับ
กินไม่ได้
<laughs>
แล้วเราก็จะปรุงรสด้วยการใช้น้ำ
น้ำมอง
หอยนางรม หอยนางรม
<laughs> มึงก็หยิบให้มันสิ
เออขอหอยนางรมหน่อยครับ
หนึ่งสองสาม
โอ้
เราก็แกะแล้วก็ใส่เพื่อปรุง
โหน้ำลง
เจ็บว่าเจ็บ
รส
เจ็บ
ไอ้เหี้ย
เก็บอาการอยู่เพื่อน
อืมอืมอืมเออใส่ไปเลยครับ โอ้โหเติมพริกหน่อยครับ
เข้าไข่
เพื่อนกูจุกเพื่อนกูจุกลูกนี้
น้องกูเปลี่ยนแล้วเพื่อนไงได้ตุก
อะไรมัน
ทำอย่างนี้กูไปหยิบเองก็ได้
เดี๋ยวเราลองปิดไฟดูครับ โอ้ย
เมื่อ
ไอ้เหี้ยดำชิบหายเลยสัตว์
ว่างไอ้เหี้ย
เหี้ยสุดท้ายก็ดำอยู่ดีแหละ
มันเป็นลูก
เราจะหมักไก่ให้อร่อย
มันช่วยอะไร
ใส่ไปเลย
อืมอย่าเยอะเกินนะ
มียางกู
เราใช้กระเทียมใส่ไปเลย
ใส่
หายได้
โอ้ยใส่อย่างนี้เลยเหรอไอ้จัดแล้วมึงยังไม่ได้แกะไอ้ควายเอ้ย
เหี้ย
วะ
เอาแล้วครับแล้วเราก็จะมาใส่ garlic garlic แปลว่า
เพลงมันมัน
แปลว่า
กระเทียมบอกกระเทียมสามชั่วโมงไอ้เหี้ย
มึงอะโง่ทุบเลยทุบทุบ
ใส่ลงไป
ใส่ทำไม
คุณไม่เชื่อก็อย่าทำตามนะครับการเตรียมอาหารของผมมีความสะอาดทุกอย่างเสื่อนี้ผมเช็ดเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ
ได้อะไรครับ
เช็ดด้วยผ้าขี้ริ้วครับ
โอ้โหหนักกว่าเดิมอีกจัดอันนี้ก็อารมณ์สนตรีเหลือเกินนะนะ
คำว่าขี้แตกไม่ต้องสงสัยครับ
เป็นห่วงพวกผมอะครับ
เปล่าไก่ทำฤทธิ์ครับ
<laughs> ไกลเป็นเหตุสังเกตได้
ผิดที่ว่ากูซื้อมาเอง
แล้วเราก็จะหมัก
เปล่าหรอกไอ้เหี้ยมันดูมันปรุงเลยไอ้เหี้ยมันดูมันโอ้กระเทียม
มีส่วนผสมอื่นอีกไหมครับเดี๋ยวกูหยิบเองไม่ต้องปามาละ
น่าจะ
รถดงรถดีก็มี
มีแค่นี้ใช่ไหม
รับไป
เออไม่ต้องปาแล้ว
สปอนเซอร์เรา
เฮ้ย
เมื่อเรา
อะไรเนี่ย
อาร่าครับผมอาร่าไม่จ่ายครับเขาไม่ได้จ่าย
เข้าใจเหรอ
กูกินสปอนเซอร์ก่อนขึ้นมานี่
อ๋อ
ครับแล้วเราก็มาถึงขั้นตอนการหมักไก่แล้วนะเอาหนังไหมเอาหนังไหมไม่ไม่เอาก่อนดึง
น่าน่าจะไม่เอาหนังนะไม่อยากดูตอนนี้
ดึงออก เอาละครับเราได้แล้วชิ้นหนึ่งตอนนี้
นะครับ
มันจะดูไม่
เฮ้ย
เอ้ยกระเอ้ย
เฮ้ยนั่นคุณ
สวัสดีครับคุณกำลังทำอะไรครับ
คุณทำอะไรนะครับ
กระเทียมซื้อมาไม่เอาครก มึงจะกินทั้งเม็ดเหรอ
สไวเวอร์ในป่าไอ้สัตว์
อ่ะมาต่อครับ
กระเทียมนี้มีอ่าพี่นิหารนะเว้ยกูแม่งซื้อมาสองหัวกูเอาใส่ในรถเข็นเขาแม่งตรวจตรวจไปตรวจตรวจมาก็พวกกูออกมาปั๊บมาดูในบินเขาไม่สแกนไอ้กระเทียมเว้ยอภินิหารกระเทียมล่องหนไอ้สัตว์
เอาละครับตอนนี้เราจะทำอาหารกลาง กลาง
ดีจริงๆเลย
เอาละครับเดี๋ยวเราจะไปขั้นตอนการปิ้งย่างรอผมคลุกเคล้าให้เข้ากันสักครู่
เออมาขอผลเลย มา มา
ไอ้ปอนมาอีกเจ็ด
เอาว่าไอ้เหี้ยยิงสองไปเลยไอ้เหี้ยยิงหน้ามันด้วยไอ้เหี้ยตายแล้วมั้งเนี่ย
สอง
เฮ้ยเฮ้ยหยุดขอละหมาดขอละหมาด
ไม่เอา
หยุดหยุดทุกอย่างโอเคหยุดหักไม้
แกะแกะแกะร้องไง
แบะ
มันมันแพ้
อืม
อืมเหี้ยอะไรวะเนี่ย
ถ้าแกะร้อง
แล้วฟีลี่ฟูร้องไง
เครดิตไหม
ไม่มี
พี่เนี่ยมึงก็ส่งมามึงก็รู้อยู่ซีรีส์ฟูกูเล่น
เอาละครับ
ตอนนี้ปรุงหม่าล่าแล้วนะครับ
โอ้ยเหี้ยเพชร
ทำไมต้องหม่าล่าครับ
เพราะว่าแกะล่ามันมันไม่ไปล่าครับ
พอให้
เขาเล่นมุกอะไรครับ
กูก็พยายามฟังเว้ยมันต้องใช้ใจกูหัวเราะอยู่เนี่ย
กระจอก กระจอก
เขาละหมาดอยู่นะครับเราต้องทำความเคารพในการทุกอย่างหยุดทุกอย่างหมด คนหรือหุ่นขี้ผึ้งนี่จัด
มึงตัดคลิปนี้ยังไงก็ได้อยากเกินสามนาทีกูเป็นห่วงคนดู
ตัดปุ๊บมึงขึ้นเขาลงเขาจบเลย
กูบอกแล้วมาเยอะๆ
โคตรเขาเขาละหมาดตรงนี้นะ แล้วจังหวะอย่างได้เลยเฮียนี่ครับเราก็หมักเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวรอไฟนะครับเราจะได้กินกันเลยครับ โอเคครับ
ตอนนี้นะครับฟ้ามันก็เหมือนฝนจะตก เจอแล้วนะครับเจอตัวแล้วนะครับ
น้ำดื่มตาเอโร่
โอ้โห
น่าสะบัดเลย
สังคมรุนแรงไอ้เหี้ย
So close, and it's you that I believe in, I believe in. So close, but far away, so far I can't touch. I'll hold on, 'cause it's you I love so dearly. When the rain, the storm, and all is gone, caress me with your sweet lullaby. So close, and it's you that I believe in, I believe in. So close, but far away, I seek for your light. I'll hold on, 'cause for you my heart keeps beating. When the wind, the fire, and all is gone, caress me with your sweet lullaby.